สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับนายแมงบุ้งเช่นเดิมนะครับ กับการรีวิวสายอากาศและอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมนะครับ นี่เรามีเจ้า สายอากาศ เรียกว่า สายอากาศสไลด์นะครับ หรือสายอากาศประเภทที่ใช้ติดกับตัวเครื่อง หรือจะ เป็นแบบที่พับเก็บได้แบบนี้นะครับ เรามีความถี่ที่ใช้งานวันนี้ ก็คือความถี่ 27 เมกะเฮิรตซ์กับ 28 นะครับ วันนี้เรามีมา 2 ความถี่นะครับ ซึ่งพี่ๆสั่งไว้นะฮะ ก็ถือโอกาสมารีวิวเลย ส่วนความถี่อื่นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ต้องสั่งทำเฉพาะนะครับ อย่างเช่นอย่าง 27 กับ 28 เนี่ย ก็ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ เพราะว่า เรียกว่าความถี่ที่ใช้งานของมันเนี่ย สายอากาศพวกนี้ที่มีอัตราการย่อมากๆเนี่ย มันจะแบนด์วิดท์แคบค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ก็จะใช้งานร่วมกันไม่ได้นะฮะ ก็ขออนุญาตรีวิวเลยนะครับ ขออนุญาต วัด SWR เลย วันนี้เรามี เจ้าเครื่องมือถือนะครับ ที่เป็นเครื่อง QRP นะครับ แล้วก็ SWR ต่อด้วยเครื่อง วัด ค่า VSWR นะครับ SWR meter ก็เริ่มจากความถี่ 28 เลยแล้วกันนะครับ ความถี่ 28 เมกะเฮิรตซ์นะครับ สายอากาศสไลด์ก็เป็นเหมือนทั่วไปครับ มีความยาวรวมอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ เวลายืดออกนะ ก็ เราจะทำการวัดเลยนะฮะ เสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นฮะ เดี๋ยว ดึงก่อนแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับ 10 ท่อนนะ ความยาวก็จะประมาณนี้ครับนี่นะ ยาวนู่นนะฮะ ตั้งลงโต๊ะนี่แหละนะครับ ทีนี้มาดูค่า SWR กันเลยนะครับ เนื่องจากเป็นความถี่ 28 เมก ผมจะต้องย้ายไปเป็นแบนด์สุดท้ายสำหรับเครื่องนี้ไปได้คือ 28.100 นะครับ ก็คือ แถวแถวแบนด์ E เดี๋ยวผมย้ายก่อน ประมาณนี้แบนด์ E แบนด์ E มาละ เอาแถวไหนดี แถวนี้ช่อง 19 นี่ก็คือ แถวแถวเรียกว่าอะไรฮะโหมด FT8 ก็คือ 28.075 เดี๋ยวลองดูกดคีย์นะครับ กดคีย์ออกอากาศแล้ว นะครับ ดูนะครับ ค่าที่ว่า กำลังส่ง 2 วัตต์ ครึ่งนะครับ ค่าที่ว่า ไม่กระดิกครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ก็น้อยในเลน 15 วัตต์ขึ้นมาวัดได้ 2 วัตต์ครึ่ง เครื่องมือถือผมแบตหมด ขออภัยด้วย ผมเพิ่งเอามาชาร์จด้วยนะครับ ก็เลยทำให้วัตต์ไม่ถึง 5 วัตต์ วัดให้ดู แต่ก็ไม่มีปัญหาใดครับ แต่ทีนี้ถามว่าไปความถี่ 27 ได้ไหม ก็ได้นะ แต่ว่าค่ามันจะไม่ค่อยสวยเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะลองย้ายดูนะครับ 27.55 อยู่ที่12 band D กดคีย์ครับ ขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ ประมาณ 1.2 1.3 ก็ใช้ได้นะครับกำลังส่งเพิ่มขึ้นมาเป็น 3 วัตต์นะครับ12 band D ต่อไป ช่องที่ความถี่คนไทยใช้งานคือ 19 band C กดคีย์ออกอากาศ นะครับ เห็นไหมฮะค่าว่านู่นนะ ประมาณ 2 นะครับ ถือว่าอย่างนี้ถือว่าสูงนะครับ นั่นถึงบอกว่า สายอากาศของย่าน สายไลท์พวก 27 อะไรพวกเนี้ยมันใช้แทนกันไม่ได้ครับ 27 28 นี่ต้องแยกกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับ สายอากาศสไลด์ในความถี่ 28 นะครับ อันนี้มาวัดที่ 27 ให้ดูละ กลับไป 28 เหมือนเดิมดูซิ นี่ 20 band E นะครับ นิ่งๆครับ ทีนี้มาดูเจ้าของความถี่ ความถี่อะไรครับ ความถี่ 27 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นของ 27 ก็ต้องอยู่เฉพาะ band 27 นะครับ ไป 28 ค่าอาจจะสูงนะครับ ขออนุญาตแกะแล้ววัดเลย ตัวนี้เป็นของ 27 เมกนะครับ ที่บางท่านที่เอาไปใช้กับเครื่องมือถือนะครับ ต้องพยายามเลือกให้ดีนะครับ เพราะว่ามันใช้แทนกันไม่ได้ด้วย อ้าว ถือสลับกันเลย เดี๋ยวผมลองวัดดูก่อน ไม่รู้อันไหน นะครับ น่าจะเป็นอันนี้ตะกี้ถือ มีมือเดียว <laughs> ขออนุญาตดึงชักเลยนะครับ เดี๋ยวไปใส่ขั้วแล้วก็วัดเลยนะฮะ อ้าว วัดดู ไม่รู้จะถูกอันเปล่า ถือมา2อันสลับเลย นะครับ อ้าว วัดดูที่ อ้าว เดี๋ยวดูก่อน ว่ามันเป็นความถี่ไหน นี่น่าจะเป็นของ 27 ครับ นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วครับที่ความถี่ 28 กว่าๆนี่ค่ายมาขึ้นครับ เดี๋ยวลองไปที่ 27นี่นะครับ band C band D นั่นไงครับ ช่อง 10 12 band D ก็คือ 27.55 นะครับ ดู ใช้มานิ่งๆครับ เห็นไหมฮะ 2 วัตต์กว่าเหมือนกัน ค่าเวลานิ่งๆเลย นี่คือความ ต้นของความถี่ 27 เมกนะครับ เอาไป 28 จะเป็นไงครับลองไป 28 ก็ไปได้นะครับ แต่ค่า SWR มันไม่สวยอย่างที่ผมบอกนั่นแหละไป 28 กว่าๆนะครับ ขึ้นมาแล้ว ก็ทำไว้ที่ 27 ก็ต้องไปอยู่ 27 กลางๆ 27 band C อะไรเงี้ยนะครับ จะดีนะครับ ไม่กระดิกเลย ช่อง 40 band C ของ 27 คือของ 27 ของ 28 คือ 28 นะครับไป ช่อง 19 band C ดูสิ27 185 นะครับ 19 band C นะครับ นิ่ง ๆ ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับสำหรับเจ้าความสายอากาศสไลด์ย่าน 27 และย่าน 28 เมกะเฮิรตซ์นะครับ บางทีในท้องตลาดอาจจะมีแต่ว่าต้องวัดค่า SWR ให้ดีนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยค่า SWR มันจะต้องใช้เครื่องมือวัดนะครับ บางทีเราไปดูอะไรเนี่ยอาจจะจำผิดจำถูกได้นะครับ ซื้อมาผิดอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับสายอากาศสไลด์นะครับ ที่ความถี่ 27 และ 28 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ ก็พร้อมใช้งานครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ